ช่วง Crispy and Trendy กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกิ
เมนูปีกไก่ทอดน้ำปลา วิธีทำ ใส่ปีกกลางไก่ลงในภาชนะตามด้วยน้ำปลาเคล้าผสมให้เข้ากันเตรียมไว้ ใส่แป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยปีกกลางไก่ที่เตรียมไว้คลุกเคล้าให้ทั่วทั้งชิ้น นำปีกกลางไก่ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้จนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดปีกไก่ทอดน้ำปลาลงในภาชนะตกแต่งด้วยช่อพาสลีย์พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูปีกไก่ทอดโยเกิร์ต วิธีทำ ใส่ปีกกลางไก่ลงในภาชนะตามด้วยโยเกิร์ต เคล้าผสมให้เข้ากันเตรียมไว้ ใส่แป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยปีกกลางไก่ที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าให้ทั่วทั้งชิ้น ตักขึ้น ชุบนมสดและคลุกแป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตราโกกิอีกครั้ง เตรียมไว้ค่ะ นำปีกกลางไก่ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้จนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดปีกไก่ทอดโยเกิร์ตลงในภาชนะ ตกแต่งด้วยช่อพาสลีย์ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูปีกไก่ทอดงา วิธีทำ ใส่ปีกกลางไก่ลงในภาชนะตามด้วยน้ำมันงาและงาขาวคั่ว เคล้าผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่แป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยปีกกลางไก่ที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าให้ทั่วทั้งชิ้น ตักขึ้นชุบไข่ไก่และคลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิเตรียมไว้ นำปีกกลางไก่ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้จนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดปีกไก่ทอดงาลงในภาชนะตกแต่งด้วยช่อพาสลีย์ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งสามเมนูทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ